เฮ้ สวัสดีทุกคนพวกนายเป็นยังไงกันบ้างเหรอ สบายดีไหม โอ้ขอโทษนะได้โปรดหลบไปหน่อยคือ ฉันอยากได้สีเขียวอ่อนเพราะว่า แลกกับฉันได้ไหมฉันสีนี้มันดูทุเรศมากเลยอ่ะ โอ้ย ได้โปรดราชินีของฉัน ฉันยอมทำทุกอย่างเอาเอาสีนี้ไปเลยเอาเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย เอ่มคือขอบคุณนะแต่ฉันคิดว่าฉันไม่อยากได้สีนี้นะมันดูแบบบางอาจมาอยู่กับฉันนั่นเหรอแกหลบไปเลยสีเขียวเพราะตอนนี้สีชมพูกำลังมาแรง <laughs> ดูนี่สิฉันเป็นหมอ <laughs> ตอนนี้ฉันเป็นกัปตันจิจิเปโล <laughs> ฉันเป็นทหาร <laughs> ยี่ห้าฉันเป็นคาวบอย ตอนนี้ฉันเป็นคนเหยียดผิว ฮึ อืม ฮึ อืมมองเลยวะ ฉันจะจัดการกับนายแบะ แบะ ไหว อืม เออ บังอาจมาจุบฉันเหรอฮะไอ้เวนแกตายแน่ปล่อยฝีมือฉันนี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้โหดูเหมือนว่าไฟจะดับนะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย เปิดไฟสิวะ เออ <laughs> โอ้พระเจ้าอย่าเข้ามาได้ไหม <laughs> ออกไป แบะ อืม บ้าเอ้ยดูเหมือนแล้วไงต่อ ฉันออกไปไกลๆฉันเกลียดแกเอ้ยมันอยู่มันอยู่ตรงไหนเนี่ยทำไมมันต่อไม่ได้เฮ้ยทำไมมันต่อไม่ได้ หวัดดีสีแดงแกตายแน่นอนวันนี้ แกตายเอออะไร เอาแล้วนะทุกคนคือฉันไปรู้มาว่าฉันรู้ว่าฉัน ฉันเป็นคน report แล้วทีนี้ฉันกับไอ้สีน้ำตาลอ่อนเนี่ยมันเราเจอด้วยกันคือ ฉันไม่ได้เป็นคนทำแน่แล้วก็อย่าสงสัยฉันด้วยเพราะฉันไม่ใช่คนทำโอเค เพราะว่าฉันไม่ใช่คนทำโหวตโหวตคนอื่นได้เลยไม่ใช่ฉันโอเคไหม งั้นก็แปลว่าแดะขาวกับดำอยู่ด้วยกันสินะ แต่มีแค่หนึ่งในนี้แหละที่โกหกอยู่ โอ้พระเจ้าเอาใครก็ได้ช่วยเอาตัวนี้ออกไปที ได้โปรด ออกแกงแม่งเลย เออคือฉันไม่รู้อ่ะเพราะฉันไม่รู้อะไรฉันนั้นเพราะฉันอยู่ข้างบน เออฉันอยู่กับสีแดงเพื่อนรักของฉันกันนะ <laughs> ล่าล่ะคือสีแดงมาแล้วเหรออืมแกตาย วันนี้แกไม่เหลือแน่เกลือ เออ เฮ้ยเรียกอะไรเนี่ย